เสียงบรรยายเริ่มต้น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MotorMind ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกแง่มุมของเทคโนโลยี ยานยนต์และพลังแห่งนวัตกรรมที่ขับเคลื่อนโลกในยุคใหม่ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดเข้มข้นในทุกสัปดาห์จาก MotorMind เสียงต่อเนื่อง เมื่อพูดถึงคำว่า พลัง หลายคนอาจนึกถึงเครื่องยนต์รถยนต์หรือพลังงานไฟฟ้า แต่วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ พลังที่แท้จริง อีกด้านหนึ่งของเทคโนโลยีมนุษย์ พลังที่ซ่อนอยู่ในอาวุธทางยุทธศาสตร์ ที่สามารถเปลี่ยนสมดุลของโลกได้ภายในไม่กี่นาที ใช่แล้วครับวันนี้เราจะพูดถึง ขีปนาวุธของอิหร่าน ประเทศที่ถูกจับตามองจากทั้งโลก อิหร่านเป็นหนึ่งในประเทศที่พัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธของตนเองอย่างต่อเนื่องมานานหลายทศวรรษ ท่ามกลางแรงกดดันและการคว่ำบาตรจากนานาชาติ แต่พวกเขาก็ยังสามารถสร้างระบบอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูง และกลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางเทคโนโลยีในตะวันออกกลางได้ จุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธของอิหร่าน ย้อนกลับไปหลังสงครามอิรักอิหร่านในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมื่อประเทศต้องเผชิญกับการโจมตีทางอากาศอย่างหนัก พวกเขาตระหนักว่าการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศไม่สามารถรับประกันความมั่นคงได้อีกต่อไป จากจุดนั้นอิหร่านจึงเริ่มพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเอง รัฐบาลอิหร่านทุ่มงบประมาณและทรัพยากรจำนวนมากให้กับนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรในประเทศ เพื่อสร้างระบบขีปนาวุธที่สามารถตอบโต้การคุกคามจากภายนอกได้ พวกเขาเริ่มจากแบบจำลองพื้นฐานของขีปนาวุธสมัยโซเวียต เช่นสกุตบีก่อนจะพัฒนาเวอร์ชั่นของตัวเองที่มีชื่อว่า Shahab ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในเทคโนโลยีอาวุธของอิหร่าน Shahab หนึ่ง และ Shahab สอง เป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่มีรัศมีการยิงไม่เกิน ห้าร้อย กิโลเมตร แต่ที่สร้างชื่อเสียงจริงๆ คือ Shahab สาม ที่มีระยะยิงไกลกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอที่จะโจมตีเป้าหมายได้เกือบทั่วตะวันออกกลาง นั่นทำให้หลายประเทศเริ่มหันมามองอิหร่านด้วยความระมัดระวัง ต่อมาอิหร่านได้พัฒนา Sejjil ขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งแบบสองขั้น ที่มีระยะยิงไกลถึง สองพัน กิโลเมตร จุดเด่นของเชื้อเพลิงแข็งคือสามารถยิงได้เร็ว ไม่ต้องใช้เวลาเตรียมการมากต่างจากขีปนาวุธเชื้อเพลิงเหลวที่ต้องบรรจุก่อนใช้งาน ภาพลักษณ์ของขีปนาวุธอิหร่านในปัจจุบัน ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของสงคราม แต่ยังสะท้อนถึงความสามารถทางเทคโนโลยีภายในประเทศ ที่พวกเขาสามารถพัฒนาได้เองแม้ภายใต้แรงกดดันจากนานาชาติ ยานพาหนะติดตั้งขีปนาวุธหรือ TEL Transporter Erector Launcher ที่คุณเห็นในภาพเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของระบบขีปนาวุธอิหร่าน รถขนาดใหญ่ที่มีล้อหลายเพลาทำหน้าที่ขนส่งยกตั้งและปล่อยขีปนาวุธได้ทุกเวลาในพื้นที่ภาคสนาม ช่วยให้กองทัพสามารถเคลื่อนที่และซ่อนตัวจากเรดาร์ได้ง่ายขึ้น การพัฒนา TEL ของอิหร่านถือว่าก้าวหน้าอย่างมาก เพราะเป็นระบบที่ต้องอาศัยความแม่นยำสูง ทั้งในด้านการทรงตัวระบบควบคุมไฮดรอลิกและการเชื่อมต่อกับระบบปล่อยจรวด เมื่อขีปนาวุธตั้งขึ้นในแนวตั้ง ระบบภายในจะเชื่อมต่อข้อมูลจากศูนย์ควบคุมแบบเรียลไทม์เพื่อเตรียมการยิงในเวลาไม่ถึงไม่กี่นาที สิ่งที่ทำให้อิหร่านโดดเด่นคือพวกเขาไม่ได้เพียงลอกแบบเทคโนโลยี แต่ยังปรับปรุงให้เข้ากับสภาพภูมิประเทศและยุทธศาสตร์ของตนเอง ตัวอย่างเช่นการออกแบบขีปนาวุธให้สามารถยิงจากพื้นที่ภูเขา หรือเคลื่อนที่ได้บนเส้นทางที่ไม่เป็นทางลาดมาตรฐาน ในมุมมองของเทคโนโลยีขีปนาวุธของอิหร่านเป็นผลลัพธ์จากการผสมผสานระหว่างความรู้ทางวิศวกรรม การคำนวณพลศาสตร์และระบบนำวิถีที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ระบบนำวิถีสมัยใหม่ของอิหร่านเริ่มใช้เทคโนโลยี ไอ เอ็น เอส และ จี พี เอส เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการโจมตี จากเดิมที่มีค่าความคลาดเคลื่อนระดับกิโลเมตร ปัจจุบันบางรุ่นสามารถลดความคลาดเคลื่อนเหลือเพียงไม่กี่สิบเมตร แม้จะเป็นประเทศที่ถูกคว่ำบาตรและจำกัดการเข้าถึงเทคโนโลยี แต่สิ่งที่อิหร่านพิสูจน์ให้โลกเห็นคือพลังของการพัฒนาอย่างพึ่งพาตนเอง พวกเขาสร้างระบบผลิตชิ้นส่วนในประเทศ ตั้งแต่เครื่องยนต์เชื้อเพลิงแข็ง หัวรบไปจนถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ควบคุม ความสำเร็จเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความทะเยอทะยานทางทหารเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งขององค์การสร้างความเชื่อมั่นในศักยภาพของประเทศ การมีเทคโนโลยีอาวุธระดับนี้หมายถึงการมีอำนาจต่อรองในระดับโลก และสร้าง